เมื่อปี 2021 ที่ผ่านมานะครับ เราได้เห็นตัวอย่างในการจัดมหกรรมกีฬาที่ตั้งใจที่จะจัดเพื่อมุ่งสู่ความยั่งยืนอย่างโตเกียวโอลิมปิก 2020 กันมาแล้วนะครับ ในปีนี้เราก็จะมาเกาะติดความยั่งยืนในการแข่งขัน FIFA World Cup 2022 นะครับที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือการทำให้สนามแข่ง 8 แห่งอยู่ใกล้กันนะครับ โดยสนามที่อยู่ห่างกันมากที่สุดนั้น อยู่ห่างกันประมาณ 75 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแฟนบอลและตัวของผู้แข่งขันก็คือนักเตะสามารถที่จะพักอยู่ในที่พักแห่งเดียวตลอดระยะเวลาการแข่งขันเพื่อให้งานมีความกระชับและกระทัดรัดมากยิ่งขึ้น ซึ่งในงานนี้นะครับสนามแข่งขันสนามฝึกซ้อม รวมไปถึงจุดท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ได้อยู่ห่างกันจนเกินไปนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเดินทางการบินภายในประเทศได้นะครับ ที่สำคัญสนามแข่งขันทุกแห่งจะได้รับการรับรองนะครับโดย Global Sustainability Assessment System หรือ GSAS นั่นเองนะครับ ซึ่งระบุถึงความยั่งยืนในการออกแบบการก่อสร้าง และการใช้พลังงานรวมไปถึงการใช้น้ำด้วยนะครับ และความพิเศษของการจัดฟุตบอลโลกในครั้งนี้ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Stadium ที่มีชื่อว่า 974 ก็คือ 1 ใน 8 สนามที่สร้างขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมาจากตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมด 974 ตู้ และโครงเหล็กแบบแยกส่วนที่ได้จากการรีไซเคิลส่วนหนึ่ง และสามารถจุผู้ชมได้ถึง 40,000 ที่นั่งเลยทีเดียวนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะลดต้นทุนประหยัดเวลาในการก่อสร้าง และก็รวมถึงประหยัดพลังงานด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาสนามรกร้างราคาแพงเมื่อจบการแข่งขันนั่นเองไม่รู้ว่าไปใช้อะไรนะครับ ดังนั้นสนามแห่งนี้เนี่ยจะถูกรื้อถอนได้เพื่อที่จะส่งมอบไปให้กับประเทศที่ต้องการนะครับในแอฟริกา ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ และเป็นแนวทางในการแข่งขันกีฬาที่ยั่งยืนนะครับให้กับเจ้าภาพการจัดต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสนาม FIFA World Cup แบบถอดประกอบได้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันอีกต่างหากด้วย มาถึงเรื่องของระบบขนส่งมวลชนนะครับ กาตาร์ได้วางแผนการใช้งานรถไฟฟ้าโดฮาเมโทรนะครับ ซึ่งก็มีระบบเบรกแบบลดคาร์บอนเพื่อรับส่งผู้คนจากทั่วทุกสารทิศที่จะเดินทางเข้ามาชมการแข่งขันนั่นเองนะครับ รวมไปถึงสถานีรถไฟฟ้าทุกแห่งก็ยังได้รับการออกแบบและดำเนินการภายใต้การรับรองอาคารสีเขียวเพื่อให้มั่นใจนะครับ ถึงว่าการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกต่างหาก นอกจากนี้นะครับ กาตาร์ก็ยังได้เพิ่มจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั่วประเทศด้วย เพิ่มบริการให้รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าและจักรยาน รวมไปถึงรถบัสไฟฟ้าสำหรับผู้ที่จะเดินทางจากที่พักแล้วก็ไปชมการแข่งขันนะครับ และเนื่องจากที่พักเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักของประสบการณ์การมาเยือนกาตาร์นะครับ ดังนั้นทางกาตาร์ Green Building Council ก็เลยได้มีการเตรียมตัว ส่งเสริมหลักปฏิบัติเพื่อความยั่งยืนในภาคธุรกิจโรงแรม เพื่อที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อให้ตัวของแฟนบอลเองเนี่ยได้รับประสบการณ์การเข้าพักที่ดีและมีความยั่งยืนอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย